มิ้นท์รีสตอรี่พระเอกอดีตแฟนหนุ่มจบไหม เปิดแชทไบร์ทคุยมิ้นท์แฟนเก่ากราบงามๆชัดนะ โบกี้เชอริสาเจอถามไปเที่ยวด้วยกันเหรอ จากกรณีไบร์ทนรภัทรถูกโยงพระเอก move on ไวหลังเพิ่งโสดแต่มีภาพไปทริปญี่ปุ่น ลงภาพเหมือนโบกี้เชอริสาสาวงามดีกรีมิสแกรนด์ปัตตานี 2022 ขณะที่ส่องอินสตาแกรมมิ้นท์แฟนเก่าไบร์ทมีการโพสต์เนื้อเรื่องหนังที่มีบทพูดประมาณว่า ถ้าผมได้เรียนรู้อะไรก็คือความรักไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ มันแค่ต้องซื่อสัตย์ลง IG Story ด้วย รวมทั้งเพจดังเจ๊มอย108ก็ได้โพสต์ข้อความว่าการ move on ไวไม่ผิด แต่มันทำให้แฟนเก่าเข้าใจผิด จนต้องโพสต์ว่าความรักไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ มันแค่ต้องซื่อสัตย์ว่าด้วยเรื่องพระเอกนายหนึ่งกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงหนุ่มไบร์ทกันลั่นโซเชียล ด้านไบร์ทได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยโพสต์สตอรี่เป็นแชทที่พูดคุยกับแฟนเก่า โดยไบร์ทส่งข่าวที่ถูกโยงพระเอก move on ไวไปให้ฝ่ายหญิงได้ดู ฝ่ายหญิงก็ตอบกลับมาว่า คุณพี่น้องอยากกราบงามๆ ด้านไบร์ทก็ตอบว่ารับเฉพาะเบญจาง ขณะที่มิ้นท์ก็แชร์สตอรี่ของไบร์ทพร้อมอีโมจิทำตาแบ๊วๆ ขณะที่ IG โบกี้พบว่าโพสต์ที่มีการลงภาพสวยๆจากทริปญี่ปุ่น ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ชมกันรัวๆถึงความสวยสดใสน่ารัก แต่ก็มีบางคอมเมนต์เข้าไปถามด้วยว่าไปเที่ยวกับไบร์ทสนุกไหมคะคนสวย